ตะกรุด หลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบเนื้อตะกั่วนะครับเพิ่งได้เช่ามาสองดอกนะครับเผื่อแฟนเพจท่านใดมีตะกรุดหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับมาครับเดี๋ยวจะมาแนะนำครับ เนี่ยทั้งสองดอกเนี่ยมีความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับประมาณเกือบสองนิ้วนะตะกรุดตะกั่วเนี่ยจะมีความยาวประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งนิ้วสองอ๋อนิ้วนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนิ้วแปดสองนิ้วหรือสามนิ้วหรือสี่นิ้วก็มีนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะสำคัญเลยนะครับตะกรุดเนี่ยเราต้องดูที่โค้ดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตีโค้ดให้ดูครับนี่ครับโค้ดจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกโค้ดครูนะครับ จับให้แม่นเลยนะครับ อ่าดอกนี้เพลินซีนแล้วนะครับอ่ะให้ดูทั้งซีนเลยแล้วกัน อ่ะโอเคนะครับแฟนเพจท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือว่ารุ่นไหนๆนะครับจะขายส่งรูปไปดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ รับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์ ขอบคุณครับ